วันเวลาผ่านไปแล้ว ปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรกันมั่ง ทำให้มันสดใสรื่นเริงนะคะ ถ้าเราทำให้ปัจจุบันเนี้ยไม่ซีเรียสไม่เครียด อนาคตต่อไปก็จะดีอยู่แล้วนะคะ คุยกันทุกวันเลย ปัจจุบันนี้ก็มารีวิวและก็กินนะคะ วันนี้มีหมูทอด กระดูกหมูซี่โครงหมูทอดนะคะ แล้วก็ผักบุ้งนา ทำแบบบ้านๆเลย กินกันง่ายๆ เพราะเราอยู่บ้านนะ ไม่ได้ไปสั่งอาหารร้านอาหารเนาะ แล้วจะกินอาหารหลายอย่างหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็มองภาพอัดไม่สวยเลยนะ เอาไปเอามา สงกรานต์ก็ผ่านไปแล้วเนาะ เดือนเมษาก็จะหมดเดือนอีกแล้วนะคะ การอยู่บ้านของพวกเราทำให้อีกหลายๆคนเริ่มจะหงุดหงิดกันแล้วเนาะประเทศญี่ปุ่นกลับมาปิดประเทศใหม่อีกแล้วนะคะ เพราะว่าผู้ป่วยพุ่งขึ้นเกือบพันคนต่อวันเมืองจีนก็ปิดเป็นบางเมืองนะคะตอนนี้ คือการเดินทางไม่อิสระเสรีในช่วงพรกฉุกเฉินทั่วโลกเลยนะยอดการตายอเมริกายุโรปสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ตายกันได้มากมายขนาดนั้น ตายเป็นเบือเลยนะฮะหมอ บุคลากรทางการแพทย์ก็เสียชีวิตกันเยอะด้วยนะกระดูกหมูทอดนะ กินไปเล่าไปเนาะ กำลังฟื้นฟูร่างกาย ถ้าดีขึ้นเมื่อไหร่ก็จะพยายาม ทำหน้าที่ของตัวเองโดยการ ออกกำลังกายเดินไปเดินมาอยู่ในบ้านนี่แหละ แต่ตอนนี้ร่างกายมันเหมือนกับว่าเธอนอนพักผ่อนให้มากขึ้น ประมาณนี้นะคะ เหมือนเขาเรียกร้องว่า ทำไมมันอ่อนเพลียเหนื่อยเหลือเกิน มันเป็นเรื่องสุขภาพของคนเป็นผู้ใหญ่เนาะ เกินห้าสิบไปแล้วนี่ มีอาการแบบนี้ ทำให้เราได้เรียนรู้ พิจารณามันทุกวันค่ะ ยิ่งมีเวลาแบบนี้พิจารณาที่ลมหายใจ ปฏิบัติไปด้วยตามคำแนะนำของ พระพุทธเจ้า ที่บอกไว้ว่าให้ ระลึกถึงความตายที่ลมหายใจ ตลอดเวลาเข้าออก แต่เราทำไม่ได้ทั้งหมดก็พอนึกได้ก็ เข้าก็เกิดออกก็ดับเลยค่ะ ตอนที่จิตใจเรายังไม่พร้อมมันทำไปยังไงมันก็ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเราพร้อมเราเราน้อมรับมันแล้ว มันเจ็บมันป่วยมาแล้วเนี่ย ไม่ไม่กล้าคิดว่าเอ้ยฉันป่วยแล้วเหรออะไรประมาณนี้เลยนะ พร้อมแล้วค่ะ ไม่เคยไม่เคยหวั่นไหวกับความตาย เพราะเรารู้ว่าการหมดสังขารเนี่ยเราทำอะไรไว้จิตใจเราไม่หม่นหมอง เราจะกลับไปเสวยในสิ่งที่ดีๆนั้นเนาะ ทำดีให้หน่วยจิตของจิตเราสะสมความดี ละสังขารนี้ไปเราก็ไปจุด จากจุติไปปฏิสนธิใหม่ ก็ดีค่ะ อธิษฐานบารมีทางจิตไว้นะคะ ถ้ามีโอกาส ขอให้เรา รู้จักทางแนวทางพระนิพพานเนาะ เพราะว่า ถ้าเป็นชาวเราโดยที่ไม่เกี่ยวกับศาสนาอื่น ทุกคน มีความตายก็ต้องไปวัดอยู่แล้ว จะไม่ได้ไปวัดก็อีตอนที่เป็นโรค ระบาดแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่า มันอันตรายต่อพระ ต่อคนรอบข้างด้วย ความสำคัญต้องให้ให้ความสำคัญ การป่วยไข้แบบนี้ด้วย พิจารณาบ่อยๆนะคะทุกคน อย่าไปหมกมุ่นอยู่กับการ ทำไมฉันจะรอด ทำไมฉันจะรอดอย่างนั้น แล้วก็ไม่คิดให้รอบด้านนะคะ ไม่มีอะไรแน่ การช่วงจังหวะที่เรามีครอบครัวมี เด็กมีญาติผู้ใหญ่เนี่ยต้องระมัดระวังให้มากนะคะ อย่าเห็นแก่ตัวว่าเราตัวเองแข็งแรง เวลากลับเข้ามาบ้านเราก็เอามาเชื้อโรคมาใส่ให้คนในบ้านนะคะ อย่าเห็นแก่ตัวขนาดนั้น ไม่งั้นตัวเองก็ต้องแยกบ้านอยู่กับญาติผู้ใหญ่กับเด็กๆเขาเลย ให้ห่างกันไว้ ถ้าเราจะออกไปทำมาหากินจริงๆ มันอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยนะ แทนที่จะตายเราคนเดียว อ้าว คนในบ้านเป็นก่อนเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาคุยกันนะ มาฟังกันบ่น แล้วเราจะเจอกันใหม่อีกในคลิปต่อๆไปค่ะ